กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ ข่าวใหม่ล่าสุด CookieRun ที่มันจะออกมาสามเวอร์ชันนะ ได้คลอดเวอร์ชันนี้ออกมาก่อนแล้วนะฮะ multiplayer นะฮะ action นะฮะ เราสามารถไปกับเพื่อนได้นะฮะเห็นไหม นะ สามสี่คนเลยนะครับผม ใน gameplay นะฮะชื่อเกมว่า CookieRun Tower of Adventure อันนี้คือโปรเจกต์แรกที่ออกมานะฮะเพราะยังมีอีกสองโปรเจกต์ที่เขาเคยนำเสนอมาแล้วว่าจะมีสาม สาม CookieRun เนาะ นี่ฮะเล่นกับเพื่อนได้นะครับแล้วก็ลุยแบบมันๆอย่างนี้เลยนะฮะบูล้างผลาญเลยทีเดียวเชียวนะ เออมาให้อย่างนี้หน่อยนะ multiplayer นะ action นะไม่ใช่ turn-based นะ นี่ฮะก็วิ่งเหมือนตามมินิเกมนะฮะหลบสกุง skill นู่นนี่นั่นชวนเพื่อนไปนะเราได้ตัวละครไหนเก่งๆแล้วก็เอาไปลุยนะฮะ นี่อย่างเงี้ยหน้ามันเลยฮะ ไปกับเพื่อนได้นะฮะสนุกแน่นอนนะฮะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะฮะเกมนี้นะผมเนาะ เออถ้าเข้า store ไทยมาก็ จัดกันไปเลยนะครับเร็วๆนี้ติดตามข่าวได้อีกนะฮะเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ มาแน่นอน ไม่มาไม่ได้ครับ เวอร์ชันแรกนะยังมีอีกสองเวอร์ชันนะที่เป็น turn-based ด้วยแล้วอีกเวอร์ชันนึงเหมือนมัน Tower of of Defense เนาะหรือเปล่าจะไม่ได้นะ ว่าใครติดตามช่องผมจะผมจะเคยแนะนำโปรเจกต์นี้ไปแล้วเนาะมีอยู่สามโปรเจกต์ อ่าไม่ต้องสร้างบ้านแล้วครับงานนี้ลุยอย่างเดียวเงี้ย เห็นไหมครับผม เออเนี่ยชวนเพื่อนใครสายเติมเงินไปชวนมาเล่นด้วยกันเนี่ย สี่ตี้สี่ทีมนะฮะ กี่ทีมวะหนูน่าน่าจะได้เราด้วยเนาะแล้วก็เพื่อนด้วยน่าจะสามสี่คนแหละ เนี่ยดูอะวิ่ง <laughs> มินิกงมินิเกมนะนี่ไงสามสี่คนรวมเราไปด้วยเนาะ เราสีเขียวนะเพื่อนสีฟ้า เห็นไหม เห็นไง เตรียมรอข่าวดีได้เลยครับน่าจะมาเร็วๆนี้ติดตามต่อไปเรื่อยๆมาแน่โปรเจกต์นี้ไม่หายไปนะครับผมเนาะ ไม่เหมือนโปรเจกต์ของ Netmarble X Lost Chronicle ว่าจะมาทำใหม่เนาะ กับ Exo Hero ก็เงียบไปเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันมาบอกข่าวสารนะเพื่อนๆที่สนใจ CookieRun ยังไม่รู้นะ ใครเป็นสาวก CookieRun ภาคนั้นก็สร้างบ้านก็มาลุยภาคนี้ได้นะฮะน่ามันมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม